ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบางกรนวุฒิสาชื่อเล่นชื่อน้องกัตครับ อายุ 9 ขวบครับ
ชื่ออะไรครับ
ทีครับต้าเฉินครับ
ต้าเฉินใช่ไหมอายุเท่าไหร่ครับ
10 ขวบครับ
10 ขวบ
เราเกิดวันเดียวกันไม่ใช่หรอ
จริงเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้โห แสดงว่าโตไปมีอนาคต เล่นปีกซ้ายด้วยใช่ป่ะ
ครับ
แสดงว่าต้องมีนักเตะที่ชื่นชอบใช่ป่ะ มีชื่ออะไรครับ
พี่สุภโชค พี่สุภโชค
โอ้โหเป็นไงล่ะจับมือหน่อยจับมือหน่อยสุดยอดโอเคโอเคเกิดวันเดียวกันด้วยโอ้โห ทางนี้บ้านได้อยู่
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองหน้าครับ
แล้วชอบนักเตะคนไหน
ศุภณัฏฐ์เหมือนตาครับ แล้วก็สุภโชค แล้วก็มิเกลสันครับ
ใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่ง
ศุภณัฏฐ์ครับ
Which position do you play?
I play midfield.
เขาพูดเก่ง Why do you speak so good English?
Because I learn in international school.
ชอบสโมสรไหน
ชอบลิเวอร์พูลครับ แล้วพี่ชอบสโมสรไหนครับ
บาร์เซโลนาครับ ทำไมชอบลิเวอร์พูล
เก่งครับ เก่งครับ แมนยูแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ทำไมชอบบาร์เซโลนาครับ
It's because of the playing style and a lot of good players.
อ้าวแล้วนักเตะต่างชาติอะชอบใคร
เมสซี่ครับ
เมสซี่ครับ
อ๋อเมสซี่
เลยเขาเลี้ยงเก่งครับ แล้วก็ยิงดีครับ
สุภโชคก็ชอบอยู่ใช่ไหม
ชอบ
อ๋อโอเค